ห้าสี่สามดูดสุด
ไอ้เหี้ยมันเท่จริงๆเลยสัตว์เอ้ย เอ้ย สัตว์เอ้ย
สวัสดีครับผมพบกับรายการจั๋งดุ๋ง อี พี นะครับ อี พี เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวไปติดตามเอา
ไม่ใช่นะของใคร
ของใครวะ
Ohana
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สามสองหนึ่งสวัสดีครับผมคิดเองเอาปะเอาปะ
ไม่ใช่
มึงดีเลยไอ้เหี้ย
ดีเลยอ่ะไม่ทันเหรอไอ้สัตว์
เอาดีกว่าเข้าเกมเลยดีกว่าวันนี้นะครับผมมีเกมมาให้เพื่อนๆเล่นครับคือแก้วแต่ละแก้วนะครับผมจะเป็นน้ำปลานะครับผมแล้วก็ใส่โค้กทิ้งไว้นะครับจะให้พวกมึงอ่ะมาสุ่มเว้ยว่าใครจะได้แดกอะไรคือวันนี้ไม่น่าจะได้มีการทำโทษหรอกเพราะว่าการทำโทษแม่งอยู่ในนี้แล้วเว้ย
น่าจะมีอ้วก
แน่นอนเพื่อน ก็จะให้กูจะมีตากล้อง <coughs> อยู่คนหนึ่งเขาจะมาสับแก้วแล้วให้พวกเราหันหลังเออแล้วไอ้ตากล้องเนี่ยแม่งจะสับแก้วให้เราแล้วทีเนี้ยเราก็แดกคือแดกอ่ะพวกมึงต้องฟื้นเลยนะเว้ยจะให้แดกกันทีละคน
อันนี้มีอะไรบ้างไหนอันนี้มีอะไรบ้าง
เยอะครับน้ำปลาซิว
งั้นเรามาโอนน้อยออกดีกว่าครับไปการหาผู้เล่นคนแรก
เรียบร้
อ่าไอตีคนหนึ่ง
โดนเรียบร้อยเรียบร้อย
อย
อ่าคน
คน
เรียบร้
สองโอเค
สุดท้าย คน
อย
งั้นเดี๋ยวให้ตากล้องมาตับแก้วก่อนดันพุ่งหันมา
แก้วเลย
เฮ้ยแอบแอบดูไอ้เหี้ย มึงแอบดูดิไอ้สัตว์มึงมึงมึงดูตัวอย่างที่ดี
ไม่มี
อ่ะเสร็จแล้วครับ
เค
โอเคครับพี่ตีคนแรกครับผมเลือกเลย
แล้วกูเอาแก้วนี้
เป็นผมนะครับผมช่างเลือกอยู่แล้วนะครับผมรู้อันไหนครับ แล้วผมเอาแก้วนี้ครับ
ของผมมันต้อง ต้องวัดดวงอยู่แล้วนะ จำจี้มะเขือเปาะแปะ
กะเพาะหน้าแว่นพายเรืออ่องแอ่งอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนมาส่องเอี้ยมเตี้ยมองมองนกขุนทองร้อง
ว่าบอกแค่นี้
หูยตึงเปียะตึงเปียะ
ตึงปีตึงปี
เดี๋ยวกันเลย ห้าสี่สามดูดสุด
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
ยัดแม่เต็มปอดไอ้สัส
โดน
ได้ ไอ้เหี้ย
โดนโดนน้ำเลยวะ
ได้เลยได้เลย
อืม
โอ้โห เต็มกราฟ เต็มกราฟ
เดี๋ยวแม่หมดถุงไอ้สัส
กูคนสองนะครับอ้วกแล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้ เห็นเพื่อนอ้วกกูเลยอ้วกตาม
ได้อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย ถึงก็ โอ้กลิ่นมาเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยกลิ่นมาเลยสัตว์
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get
เอ๊ะเอ๊ะ ตัวจะปาตัวจะปาตัวจะปาไอ้สัตว์
เค็มมาเลยลูก เอานะ
เออตามมึงอะ
อย่าตีตีนี่อย่างลื่นเลยอ้วกใครอ้วกใครก็ไม่รู้เนี่ยของกูแน่นอน
โดน
ไม่เล่นต่อด้วยไม่เล่นต่อด้วย
โอ้ย ยังแม่งดูดยากด้วยไอ้สัตว์
ซื้อเลยซื้อ
มึงต้องดึงมันนิดนึง
ดูดเลยดูดูดูยาวๆเลย
อืม
ยาวๆเลย
อืม
ยาวๆเลยไอ้เหี้ย ดูด
หวาน
โอ้ยอย่ารู้เลยไอ้สัตว์ไม่ขึ้นเลยแม่งอย่างหนืดไอ้เหี้ยซีอิ๊วปะเนี่ย
อะไรวะ
เหี้ยได้แม่งดูดไม่ขึ้นเลยสัตว์เกครับ น่าจะเป็นซีอิ๊วดำ
โอเคครับผมแล้วเป็นไงบ้างครับผมคลิปที่เราทำวันนี้นะครับผมสนุกไหมถ้าสนุกกดไลค์กด
เฮ้ยอย่าพึ่ง
อ่ะทำไมอ่ะ
เหลือสองแก้วเราต้องมาทำให้เจอความจริงก่อนว่าแก้วไหนใช่
เออว่ะแล้วจะทำยังไงอ่ะ
มันต้องมีคนหนึ่งรอดสองคนโดน
เฮ้ย
เฮ้ยมันต้องมีคนหนึ่งรอดคนหนึ่งโดน
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ไม่ถูกได้ไงไม่มีคนหนึ่งรอดสองคนโดนเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีสองคนรอดคนหนึ่งโดนเฮ้ย
เฮ้ยกินกันเลยดีกว่า
ถ้าไอ้สองแก้วนี้นะครับยังไม่มีผลสรุปเดี๋ยวจะให้ตากล้องมาสลับอีกรอบหนึ่งนะครับผม เพื่อเป็นการยุติธรรมโอเคไปมึงชอบแอบดูไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้นะเมื่อกี้นะ
อ่ะเสร็จแล้ว
โอเคครับผมนั้นก็เราก็จะมาน้อยออกนะครับว่าใครจะได้แก้วนี้ไปครับโอเคสามสองหนึ่งน้อย เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แขนงไหนเนี่ยไอ้สัตว์
กูอีกแล้ว
น้องตีโดนเลยครับผมก็เลือกเลยสองแก้วมึงจะเอาแก้วไหนห้ามจับกูให้มึงเลือกแก้วนี้นะ
อ่า
ชัวร์
ชัวร์
โอเค มา โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยมึงอ่ะเรียบร้อย
อีกแล้วไอ้สัตว์
เอาแก้วไหนแก้วนี้นะ
เราต้องแก้วนี้อยู่แล้วไอ้สัตว์แก้วนี้อยู่แล้วไอ้สัตว์
เหลือแก้วเดียวไอ้เหี้ย
โอเค
พร้อมกันมา
นั้นเราไปดูมันดูกันเลยครับ พร้อมกันทั้งสามสองหนึ่งจวด เอ้า
เอา เต็มหัวเลยยัดลูก
สรุป
ไม่มีแก้วดี
ไอ้เหี้ย แล้วแก้วดีไปไหนอ่ะ
อีไม่โคตรเค็มเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย
ไอ้แม่อ้วกก๊อกสองไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเต็มหัวเลยต้องตับผมเหี้ย
ไหล โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย
ชุ่มฉ่ำไอ้สัตว์ชุ่มฉ่ำ
เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับผมก็
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ผมถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องจั๋งดุ๋ง Channel ด้วยครับผม
ข้างล่างนี้นะครับกดนะครับหรือจะขึ้นตรงนี้เอ้ย
เฮ้ย ตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ย
เอ้ย
ตรงไหนพี่
ตรงนู้นเฮ้ย
เอ้ย
โอเคครับผมและคลิปต่อไปครับจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับจะสนุกแบบนี้ไหมนะครับผมก็
แชร์กันไปเยอะๆนะครับแล้วก็กดติดตามด้วย
อ่าช่อง
จั๋งดุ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 ๋ง
เฮ้ย คลิปต่อไปคลิปอี พี อะไร
อี พี สอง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 
ของจริงรับมาไม่เสียหายครับรับมา
ธรรมดาน้องๆ
โอเคครับสำหรับวันนี้พวกผมลาไปก่อนนะครับจั๋งดุ๋งไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ